บ่เป็นหยังนะครับ เดี๋ยวมันก็ ครับ สวัสดีครับ พ้อกันบรรยากาศฝนรินครับมื้อนี้ครับ พาเข้าป่าหาหน่อไม้แต่เช้าๆนะครับ มา 6 โมงเช้าเลยนะครับ มื้อนี้มาสองคนกับพ่อ พูน พ่อมาอีกแล้วครับ เป็นรอบที่ 2 ของปีนะครับ พ่อมาหาหน่อไม้ซอยนะครับ เพราะว่ามีออเดอร์เข้ามาหลายนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆการสั่งซื้อเด้อครับเด้อ ขอบคุณที่สนับสนุนผมนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ถุงนะครับ มีแล้วเด้อครับ ตอนนี้ถ้าเป็นอยากได้หน่อไม้ไผ่ป่าเผาแบบนี้ ต้องสั่งต่างหากนะครับเด้อ สั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดตามออเดอร์นะครับ จังใดก็ไปเบิ่งนำกันนะครับ มื้อนี้มาป่าใหม่ครับ รอบที่ 2 ของปีนี้คือกันนะครับ จังใดก็ไปเบิ่งนำกันครับ บ่รู้ว่าจะเป็นจังใดเนาะ แต่ว่าฮอยคนหาน่ะเต็มเลย อ่ะ ไปเบิ่งครับผม ไปครับ ไปทางพี้กันครับ ว่าทางพี้ค่อยสิได้อัดวิดีโอได้ ทางมันบ่ค่อยฮกปานใด มื้อนี้เสียงอาจสิค่อยแหน่จักหน่อยนะครับเด้อ เพราะว่าไมค์ผมแบตเบิด <laughs> ใส่สองสามเทื่อแล้วนะครับ ลืมชาร์จครับผม ชาร์จแต่กล้อง อ่ะ ผมไปทางนี้แล้วพ่อไปทางนั้น แยกกันไปครับ มื้อนี้เอากระสอบมาคนละสอบเลยนะครับ เดี๋ยวถอยไว้ก่อน เพราะว่ารถน่าจะจอดอยู่พู้นทางพู้นครับผม ทางป่าอ้อยทางพู้นไกลนะครับ กว่าจะได้นะครับ หน่อไม้ไผ่ป่าไกลมาก หาม่วนอยู่ครับ แต่ว่าบาดออกไปนี่ โอ้โห แบกครับ ลิ้นห้อยกันเลยทีเดียว ไปครับ ย่างไปเบิ่งครับ บรรยากาศดีมากครับมื้อนี้ ฝากกันเด้อพี่น้องท่านใดที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งใหม่นะครับ ที่ติดตามใหม่นะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้ผมนำนะครับผม ออด คือมืดนะครับ หน่อแรกครับผม หน่อแรกของกอนี้ เดี๋ยวเคาะมันก่อนครับ คือแปนผิดปกติแท้มื้อนี้ คนคือบ่เข้า โอเคครับ น่าจะไปได้ เดี๋ยวให้พ่อเฮ็ดแนวเกาะนะครับ อู้ ชึบ ชึบ อันนี้จัดการครับ มีป่านี่ครับ จัดการอย่างเดียว ไทบ้านก็สูงๆเพิ่นก็ฟันเอาเบิดเด้อครับเด้อ บ่เป็นหยังนะครับ เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ หน่อนี่ โอ้ หน่อนี่ต้องเอาแนวเกาะเอาครับ โอเคครับ มันต้องแบบนี้ ได้อุปกรณ์การหากินแล้วครับ นี่ ผมตัดเมื่อกี้นี่ มันสูงนะครับ เดี๋ยวต้องได้เกาะเอา เฮ็ดหน่อไม้เผา มันต้องเอาแบบนี้ครับ เอาสูงๆนะครับ เกาะได้ปะ โอ้ เกาะได้ครับผม แต่ว่าคือตกข้างในแหละ โอเค เดี๋ยวผมจกออกมาให้เบิ่งครับ โอ้ หน่อเหลือง สุดยอดครับผม นู่นไว้ ยังต่อครับ ได้แนวเกาะแล้วบาดนี้ แจ๋วเลยล่ะ ทางนี้ป่าลึกมากนะครับ แต่ว่าคนก็เข้ามาหาอยู่หากินคือกัน เพราะว่าผมเข้ามาลึกมากเลยเด้อครับ ว่ามันสิบ่มีคนมาฮอดตรงนี้ อื้อหือ หน่อเหลืองครับ สังเกตเบิ่งโลดครับ กอหน่อไม้มันสิสูง คนบ่ค่อยมาหาเด้ครับป่านี่ มันเฮ็ดให้หน่อไม้สูง โอ้โห ดึงไหวบ่นี่ โอ้โห ใหญ่เกิน ดึงบ่ลงตั้งสองมือครับ เดี๋ยวผมบ่ถนัดปานใด เอาหน่อล่างก่อนซั่น หน่อล่างก่อนนะครับ หน่อข้างบนนี่ ดึงจั่งใด ต้องดึงปลายมัน ค่อยจะลง เสร็จละคราวนี้ นี่ เป็นยังไง อื้อหือ แป๊บนึงนะครับเด้อ ดึงบ่ลง มันบ่ทันขาดจากกัน บ่ถนัดนำละมือเดียว โอเคครับขาดแล้ว ลงไหม ลงดิ โอ้ หน่อใหญ่อีกแล้วครับท่าน หน่อใหญ่มาก ถึงหน่อไม้สิเริ่มเพิ่งเกิดก็ตามนะครับเด้อมัน คนบ่หาหน่อไม้มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ มันก็ตั้งหน่ออยู่โดนเติบนะครับมันค่อยเสีย ยาวเนาะเพราะว่าปกติหน่อไม้ ไผ่ป่านี่ เดือนสิงหาพุ่นละครับค่อยน่าจะเบิดนะ ลางเทื่อก็กลางเดือนลางเทื่อก็ปลายเดือนครับผม เบิด ลางปีก็ ฝนดีเนี่ยก็ฮอด15ตุลาเลยทั้งปี <laughs> มีปีหนึ่งผมหาฮอด15ตุลา แล้วก็หน่อไม้ก็เบิด น้ำครับ แล้วก็ไปตัดแต่งเอาป่องอ่อนมานำเพราะว่า สิได้เอาไปเผานะครับ เล่มขี้เก่าเพิ่นเหลือเพิ่นเนี่ยครับนี่สงสัย ได้เต็มถุงผ้ามั้งได้เต็มถุงผ้าเต็มสอบครับ เอาเมื่อบ่เบิด เอาไว้ปล่อยไว้ นอนสมข้างกันครับเดี๋ยวนอนไล่ก่อน นะครับนอนสมสวยๆปึ๊บ พี่ครับ แต่นองงามๆเด้อพุ่นน่ะ นี่คือสิบ่เอาดอกมองกินมันหน่อยครับเอานี่ ก็เอานี่ สองหน่อครับผมมาอีกทางพี่ อีกหน่อหนึ่ง มืดเด้อครับเด้อกล้อง เพราะมันครึ้มไหมครับ แล้วผมว่างผมมานะมันก็ลิ่นอยู่ฝนก็ได้ หน่อหนึ่งครับ อยู่ข้างในหน่อหนึ่ง หน่อใหญ่มากครับผม โอ้โห สามหน่อ อันนี้เดี๋ยวมันแตกตาขึ้นใหม่นะครับ บ่เป็นหยัง ผมหาซุปีได้ผม กอยังหนาปึกคือเก่าครับผม เดี๋ยวเอาหน่อนี้ เอาหน่อนี้กับหน่อนั่นครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งอีก หน่อนั้นหน่อสุดท้ายเด้อครับเด้อ เพราะว่าผมจะได้หาหน่อไม้ต่อนะครับ บ่ถนัดปานใด ถ่ายกับทุลักทุเลเนี่ยครับ คันเอากระสอบมา มันบ่คือถุงพาย คันถุงพายพายเลยนะครับ อันนี้เพิ่งแบกสอบ ได้บ่ หนามยางคม ปักมือผมยังบวมบ่ทันเซาอยู่นะครับ นี่ เดี๋ยวนั้น อันนี้เดี๋ยวสิแต่งเอาขออ่อนอยู่เด้อครับเด้อ ไปครับ มาฝั่งนี้ อึ๊บ บ่ได้ตัวครับ หน่อส้มมันหน่อใหญ่ครับ เนื้อหลาย พุ่นเบิ่งเขาเจ้าก็เอาเด้พุ่น เห็นแต่ปลายพุ่น เห็นบ่ครับนะ มันแตกตาใหม่ครับ เห็นบ่ ถ้าอันใดคนเอาไปมันจะแตกตาใหม่ครับ ไป โยนออกไป โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับผม ถือว่าหมานอยู่ครับ ฝากพี่น้องสู่ผู้สู่คนไว้เพียงเท่านี้นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจหน่อไม้ส้มนะครับ ผมสิถิ่มคอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่าง YouTube นะครับ ส่วนช่องทางเพจนะครับ ทักแชทเพจผมมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้ตามออเดอร์นะครับ แต่ว่าตอนนี้หน่อไม้ส้มหน่อไม้ถุงก็มีอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นหน่อไม้ถุงที่นึ่งก่อนหน้านั้นนะครับ เป็นหน่อไม้ ค่อยพ้อกันมื้อหน้านะครับ จังใดก็ฝากสนับสนุนผมนำนะครับ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทองสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีครับ